เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยกกระทรวงเกษตรไว้ที่จังหวัดพะเยาสั่งการและมอบนโยบายโดยเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นจุดศูนย์กลางเน้นการเกษตรยั่งยืนการตลาดมั่งคั่งดัน flagship project ตลาดอตก.ในพื้นที่จังหวัดพะเยากระจายสู่เส้นทางสายไหมสิ้นปีนี้ชาวนามีเฮรัฐผันเงินเป็นค่าพัฒนาพันธุ์ข้าวไร่ละ 1,000 บาทแทนที่ค่าเก็บเกี่ยวบุญชูกมุตมาโนช รายงาน
เราจะเปิดนะครับตลาด ระบายสินค้าเพื่อการเกษตรเพื่อสู่นะครับประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองพะเยา ในพื้นที่เราเตรียมพื้นที่เรียบร้อยหมดแล้วเมื่อช่วงเช้าผมก็ไปเดินไปดูค่าเก็บเกี่ยวที่พี่น้องชาวนาถามหาตลอดนะครับซึ่งมันไม่มีค่าเก็บเกี่ยวแต่จะเป็นการบริหารค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทซึ่งจะนำเข้า สู่การประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติในต้นเดือนธันวาหากเรียบร้อยแล้วก็คงจะจ่ายพี่น้องนะครับก่อนปีใหม่
รักข่าวรักเราชัดเจนตรงข่าวสารเพื่อ SME บุญชูกมุตมาโนชเจ้าเก่า รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ SME นิวส์ รีพอร์ท ของเรานะครับก็จะพาท่านขึ้นไปดื่มด่ำที่อากาศหนาวในเมืองเหนือครับเพราะวันนี้นะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงนะครับก็ได้ลงพื้นที่ในจังหวัดพะเยาครับ
และคณะทุกท่าน กับผมนายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในนามของจังหวัดพะเยามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะได้กรุณาเดินทางมามอบนโยบายให้กับจังหวัดพะเยา
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของจังหวัดพะเยาครับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มามอบนโยบายต่างๆที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับรวมทั้งได้เชิญนะครับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตรนั้นได้มาชี้แจงนโยบายต่างๆที่จะไปถึงพี่น้องประชาชนครับรวมทั้ง หัวหน้าส่วนราชการต่างๆของจังหวัดพะเยาก็มารับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนครับ
คือวันนี้มาประชุม ส่วนราชการนะครับของจังหวัดพะเยา ซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยารักษาการผู้ว่าจังหวัดพะเยา ได้แจ้งให้ข้าราชการทั้งส่วนของข้าราชการประจำและข้าราชการท้องถิ่นท้องที่ เข้ามาประชุมร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งวันนี้มีผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่ระดับ นะครับอธิบดีทุกกรมมานะครับเพื่อหาแนวทางในการพัฒนา พื้นที่จังหวัดพะเยาทั้ง9อำเภออย่างเป็นรูปธรรมนะครับในปีงบประมาณตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 จนถึงสิ้นวาระนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะพัฒนาจังหวัดพะเยาให้เป็นรูปธรรม ในเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำที่ดินทำกินและอาชีพนะครับ
ครับอันดับต้นๆนี่ท่านมองเห็นความสำคัญตรงนี้ เรื่องไหนบ้างครับที่ท่านจะ
เรื่องสำคัญคือที่ดินทำกินนะครับแหล่งน้ำนะครับซึ่งผมจะรณรงค์ในการสร้างแหล่งน้ำทุกตำบล นะครับอย่างน้อยตำบลละหนึ่งแหล่งน้ำ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนะครับที่เราเคยหาเสียงไว้นะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการพัฒนาอาชีพนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญต่อไปนี้ทั้ง9อำเภอเราก็จะมีอาชีพเป็นอาชีพประจำ เราจะทำ champion product นะครับผลิตผลทางการเกษตรที่เป็นของดีเมืองพะเยาในแต่ละอำเภอและสิ่งสำคัญที่สุดเราจะเปิดนะครับตลาด ระบายสินค้าเพื่อการเกษตรเพื่อสู่นะครับประเทศเพื่อนบ้านในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองพะเยา ในพื้นที่เราเตรียมพื้นที่เรียบร้อยหมดแล้วเมื่อช่วงเช้าผมก็ไปเดินไปดูพื้นที่แล้วนะครับจะเริ่มทำทันทีนะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องสำคัญอื่นๆเดี๋ยวคงจะสาระสำคัญ จะพูดในที่ประชุมนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับฝากถึงพี่น้องชาวนานะครับพี่น้องชาวนาถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคนะครับว่ามาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาปีนี้ รัฐบาลนะครับ มีนโยบายอย่างไรบ้างนะครับอยากจะกราบเรียนว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินท่านเป็นประธานมีท่านภูมิธรรมนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นรองประธานและมีผมเป็นรองประธานนะครับมีการประชุมและสาระสำคัญคือเราจะมีการ แทรกแซงราคานะครับข้าวโดยการชะลอขายข้าว การชะลอขายข้าวคือการนโยบายให้พี่น้องนะครับชาวนาเก็บข้าวไว้ในยุ้งตัวเองนะครับหากมียุ้งของตัวเองนะครับรัฐบาลจะดูแลตันละ 1,500 บาทนะครับ หากไม่มีก็ให้เอาข้าวไปขายที่สหกรณ์นะครับ สหกรณ์แต่ละสหกรณ์ของแต่ละจังหวัดของแต่ละอำเภอซึ่งเรามอบนโยบายไปยังอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์อยู่แล้วนะครับในการรับซื้อข้าวซึ่งสหกรณ์จะรับซื้อข้าวในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดนะครับตันละ200 บาทถึง500 บาทนะครับและสหกรณ์ก็จะมีค่า รักษาข้าวให้กับพี่น้องชาวนาโดยสหกรณ์จะได้รับเงินจากรัฐบาลนะครับตันละ 1,000 อีก500 บาทคืนสู่พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เอาข้าวไปขายไว้กับสหกรณ์อันนี้เรื่องแรกนะครับเรื่องที่2หลังจากที่สหกรณ์กระบวนการต่างๆในการอบข้าวหรือทำให้ข้าวสามารถมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับขายได้กำไรเท่าไหร่เราจะคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่น้อยกว่านะครับตันละ200 บาทถึง500 บาทอันนี้เท่ากับเป็นการส่งเสริมในขั้นตอนมาตรการแทรกแซงราคาชะลอการขายนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะได้ตันละประมาณเฉลี่ยละ 1,000 บาทนะครับส่วนค่าเก็บเกี่ยวที่พี่น้องชาวนาถามหาตลอดนะครับซึ่งมันไม่มีค่าเก็บเกี่ยวแต่จะเป็นการบริหารค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทซึ่งจะนำเข้า สู่การประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติในต้นเดือนธันวาหากเรียบร้อยแล้วก็คงจะจ่ายพี่น้องนะครับก่อนปีใหม่นะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องชาวนาด้วยนะครับ โอเคนะครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่งครับก็กรณีเรื่องของตลาดค้าส่งในพะเยานะครับในส่วนของงบประมาณครับท่านครับได้จัดเตรียมไว้หรือยังครับ
ในเรื่องของตลาดอตก.หรือที่เราเรียกว่าตลาดระบายสินค้าภาคการเกษตรจังหวัดพะเยานะครับซึ่ง จะเป็นตลาดระบายสินค้าภาคการเกษตรใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ งบประมาณและนะครับภาครัฐและภาคเอกชนที่เข้าร่วมโครงการเตรียมพร้อมทุกอย่างที่ดินเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับ
ครับครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าหากว่าพี่น้องชาวนาได้มาฟังคลิปข่าวนี้นะครับก็น่าจะมีความรู้สึกปลื้มยินดีนะครับที่มีนโยบายต่างๆครับที่จะมาสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับชาวนาถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติครับนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจมากมายครับบุญชู กมุทมาโนชรายงาน SME นิวส์ รีพอร์ท ชัดเจนตรงๆข่าวสารเพื่อ SME บุญชู กมุทมาโนชรายงาน